สวัสดีค่ะจากเท็กซัสอเมริกานะเท็กซัสอากาศหนาวแล้วมาทำนมคุกกี้กินกันดีว่านะคะ นี่แม่จ๋ามาทำช็อกโกแลตชิพคุกกี้นี่เดี๋ยวสูตรการทำมันนะแม่จ๋าลงไว้ใต้คลิปวิดีโอนะคะกาขั้นตอนแรกนะคะใส่เนยไปเลยนะ แล้วก็น้ำตาลทรายขาว น้ำตาลทรายแดงกากลิ่นวานิลานะคะ ทีนั้นก็เปิดเครื่องโรยส้มไม่ข้าวกันให้ดี แล้วก็ตอกไข่ไก่ใส่ไปซ่องหน่วยนะคะ ไข่ไก่นี่ก็คือค่อยๆตอกใส่ทีละหน่วยนะคะ เห็นไหมส้มแป๊บเดียวซี่นวลน่ากินแล้วนุ่นถึงที่นั้นก็ใส่โม่แป้งผงฟูแล้วก็เกลือนะคะ นี่แม่จ๋าเอาโม่แป้งผงฟูแล้วก็เกลือ เอามาร้อนพันนี้ก่อนนะทุกที่นั้นก็ค่อยๆเทใส่ทีละฮิตนะคะ ในหม้อส้มนะ นี่พอส้มแซดออกมาก็จะประมาณนี้นะคะ ถึงที่นั้นแม่จ๋าใส่ช็อกโกแลตชิพลงไปเลยส้มให้เข้ากันให้ดีนะคะ เดี๋ยวแม่จ๋าใส่ถั่ววอลนัทไปกัน แต่แม่จ๋าแยกทำนะคะ เพราะว่าผันเปือคือลูกก็นะไม่ชอบกินแบบใส่ถั่วไรพนันแหละเดี๋ยวทาดแรกก็นะทำให้ลูกก่อน แล้วก็เดี๋ยวทาดที่ซ่องขอใส่ถั่ววอลนัทไปนะคะ เพราะว่าผมไม่ชอบกินถั่ววอลนัทนะคะ เวลาปั้นนะคะแม่จ๋าทำง่ายๆนี่แม่จ๋าใช้ช้อนตักไอติมนะกับช้อนชาปั้นให้เป็นลูกกลมๆประมาณนี้นะ เนี่ยได้แล้ว ที่นั่นก็เอาไปอบได้เลยนะคะ ก็อบอุณหภูมิ สามร้อยเจ็ดสิบห้า องศาฟาเรนไฮต์นะคะ หรือว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ องศาเซลเซียสนะคะ ก็ใช้เวลาอบทั้งหมดประมาณ สิบเอ็ด นาทีนะคะ นี่อบแป๊บเดียวเสร็จแล้วอ๋อยอกำลังร้อนๆเลยน่ากินแล้วนี่ นี่ถาดนี่แม่จ๋าทำไม่ใส่ถั่ววอลนัทนะคะบอกว่าทำให้ลูก เดี๋ยวทุมไว้ให้มันเย็นนะจึงก่อหยิบใส่จานนะคะ นี่ถาดที่ซองนะคะแม่จ๋าแบบใส่ถั่ววอลนัทเพราะว่าผมไม่ชอบกินนะนะนี่จานนี่ก็คือแบบไม่ใส่ถั่ววอลนัทให้ลูกนั่นเลยขอนะน่ากินแล้วนู้ทุกดีนี่จานใหญ่นี่ก็เป็นข้องพอไม่กับข้องแม่จ๋านะเพราะว่าแม่จ๋าก็ชอบกินใส่ถั่ววอลนัทเหมือนกันนะคะ นี่ได้สดกับกาแฟเอ้ยยาไม่ต้องแรงถึงเลยอร่อย
ชิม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  อืม ร้อย อืม อืม ซอสกับกาแฟเอ้ย ถามว่าแม่จ๋าเอาสูตรมาจากไหนนี่วิธีการทำ อยู่ข้างล่างซองตรงนี้มาเลยเดี๋ยวจะลงรายละเอียดไว้ให้นะว่าถ้าเกิดว่าใครอยากทำมันทำง่ายถึงว่าร้อยกันละ
โอ้เด็กชายฟินล็อกมาจากโรงเรียนแล้วนะคะ เอาน้องเอา เอาเลย
Cat one.
อือฮึ
One.
ร้อย <laughs> ไม่เล่งร้อยกับเดียวมาถึงร้อยอย่างเดียว ร้อยนัดนะน้องฟินนะนี่น้องฟินเล็กก่อนตอนนี้ ช็อกโกแลตกันไหมนี่ ลูกบ่าวอ่ะกินเลยอ่ะ
Boy.
เลยโอ้ ร้อยแน่นอนร้อยไหมฟีบี้
Boy.
อร่อย